สวัสดีครับ ห่างหายกันไปเป็นเดือนนะครับ วันนี้เรามี งานติดตั้งเป็นระบบที่เราคุ้นชินกันนะครับ ก็คือตัว ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี กับเจ้า Everest Next Gen นะครับตัวนี้เป็น Bi-Turbo Titanium Plus ขับสองนะครับ ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วลูกค้าหาที่จะแก้ไขระบบให้นะครับ เพราะว่าติดตั้งมาก่อนแล้วก่อนที่จะมาเจอทางร้านเรา เพราะอาการเดิมก็จะเป็นพวกไฟสูงไม่ทำงาน ไฟเลี้ยวไม่ทำงานด้วยนะครับ เคสที่ทางร้านเราไม่เคยเจอเหมือนกัน แต่ก็แก้ไขจบเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ติดนะครับไฟเลี้ยว นี่ไฟหรี่อาจจะดูกระพริบนิดนึงนะครับ เป็นปกติของตัว แอล อี ดี นะครับ แต่ตาจริงไม่กระพริบนะครับ มาเดี๋ยวก็พาไปดูในรถกันดีกว่า นี่สีเป็น Equinox Bronze นะครับ สีสวยด้วยในตัวนี้ ไม่ค่อยได้เจอครับ ส่วนมากจะเป็นดำ โอ้อาการเดิมไฟเลี้ยวมันก็กระพริบเร็วนะครับ อันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเป่าแอร์สักครู่นะครับ อ่า ปึ๊บเลี้ยวซ้าย ปิดปกติแล้วนะครับ ตอนเปิดไฟหน้าหน่อยครับ อาการคันนี้แปลกมากก็คือเปิดไฟหน้าแล้วไฟเลี้ยวไม่ทำงานนะครับ ไม่ติดเลย แต่ว่าถ้าปิดไฟเลี้ยวเอ่อปิดไฟหน้าเนี่ย ตัวไฟเลี้ยวทำงานปกติ อันตรายนะครับโชคดีที่ว่าลูกค้ามาเจอเรา แล้วก็ไฟสูงแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเปิดไฟสูงค่าไว้ อ่าครับพาไปดูข้างหน้ากัน เปิดไฟเลี้ยวเอ่อผ่าหมากด้วยนะครับ อันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดแบบเต็มตาเลยนะครับ แล้วก็กำลังแสงตัวทั้งไฟสูงไฟต่ำเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความสว่างในระบบด้วยนะครับ คือระบบเขาคำนวณมาให้แล้วนะครับ แล้วก็พวกไฟช่วยเลี้ยวต่างๆ ไฟต่ำหักเลี้ยวตามพวงมาลัยก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้ากลับบ้านได้ครับผม ใช้เวลาไม่นานครับผมสำหรับเคสที่ใส่โฟมมาแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ เชื่อมั่นในการทำงานของเราว่าเราจะจบให้ได้นะครับ สวัสดีครับ